ใช่
อันนี้สวย อันนี้สวย
อันนี้ค่ะ
เอาสีแดงไหมหมอเอาสีแดงอันนี้เอาลูกเอาไหมเอาไหม
เหมย
เอา
เหมยครับ
อันนี้เนาะ
ทำอะไรครับ
ทาเล็บค่ะ
ทาเล็บค่ะไหนขอสีเล็บอีกทีสิอ่ะเลือกสีเล็บอ่ะชี้เอาสีไหน
อาสีแดง
สีอะไรนะ
สีแดงค่ะ
มี มีสีอะไรบ้างในเนี้ย ดูดิ
สีแดง
สีอะไรอีก
สีฟ้า สีทอง
สีเขียวมีปะ
ไหนสีเขียวลูก
ไหนสีเขียว
นี
อืมแล้วหนูชอบสีไหนครับ
่เก่ง
ชอบใส่หน้าสีแดง
เอาสีอะไร เอาสีแดง โอเค สีแดงค่ะ
สีแดง
อ่า
อันนี้เนาะเดี๋ยวจะเอาอันนี้
ก็ค่ะ
อันนี้
เอาค่ะ
เอาสีชมพูนี่สวยๆเอาค่ะ
เอาสีชมพูหน่อยๆนะ ไม่ต้องแดงมากเนาะ
ค่ะเห็นว่า
นี่แต่พอได้สีเป้าหมายแล้วเราก็จะมาเลือกสี ชอบ ถูกใจไหมครับ
สีใจอ่ะ
อื
ถูกใจ
ม
อ่ะ
ทาเล็บไปทำไมอ่ะ
อ่ะ
จะทาเล็บไปทำไม
ไปเรียกยาม
จะไปเล่นสวนสยาม
ใช่
สวนสยามตอนนี้ยังไม่เปิดหรอก อืม เดี๋ยวเลือกสีเล็บก่อน สีเล็บก่อนนะ
นี่
เอามือวางได้แล้ว เอามือวางรอทาเล็บเลย
พอแล้ว พอแล้ว
สองมือ ไอ้ยา ได้แล้ว ได้แล้ว ได้สีเล็บแล้ว อู้ดีใจ <laughs> สู้ๆไหม สู้ไหมครับ
พอค่ะ
อุ้ยสีนี้สวย
สีสวยอ่ะ
เฮ้ย
อืมสีสวยอ่ะ ชื่อชื่อรอเข้านะคะ
ค่ะ
พี่ทาให้กล่องให้กล่อง
ค่ะ
เต็มไว้ อยู่หน้ารถ
สวยไหม
สวย
สีอะไรคะ
สีฟู
สีฟู
รู้ด้วยเหรอ
อืมสีนี้แหละสวย
ขอเขาใช่ไหม
สวยครับ
ขอใช่ไหม
ไม่ทา พ่อเป็นผู้ชาย
ไม่
สวยไหม
สีฟูสีฟู
สวยไหม
สวย
ไม่เหมยอะสวยไหม
สวย
<laughs> อ่า เขาอยากทาเล็บมานานแล้ว ขโมยเล็บ ขโมยยาทาเล็บพี่สาวไปทาเองเรื่อยเลย คราวนี้ได้ทาสมใจเลยนะ เอาช่างสวยๆมาทาเนาะ โอเคไหม
จ้ะ จ้ะ
อืม เอาละ เดี๋ยวเขาก็จะมีขั้นตอนของเขาในการทำให้เล็บแห้ง
อ่ะลูกเข้าค่ะ โอเค
เฮ้ย เฮ้ย เหมือนไหม
เหนื่อยมาก
ร้อนไหมร้อนไหม
นอน
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง ร้อนไหมครับ
<laughs>
ฮะ ไม่กลัวเหรอ กลัวป่ะ <laughs> กลัวแต่ก็เพื่อความสวยก็ทนได้ใช่ไหมคะ
ใช่
นี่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 อันนี้อีกมือหนึ่งนี่อีกมือ เออ โอ้สวยจัง อันนี้ใครจ่ายตังคะ
หนูค่ะ
เหมยจ่ายเองเหรอ
มาค่ะ
เฮ้ย แล้วเอาตังค์ที่ไหนจ่าย
หน่อไม้ค่ะ
ฮะ
หน่อไม้
ขายหน่อไม้ เอาหน่อไม้ไปขายแล้วก็ตังค์มาจ่ายค่าทำเล็บอะเหรอ
ก็ค่ะ
โอ้โห พูดหน่อยเดียวนี่แปลเยอะมากเลย ฮึบ โห สวยป่ะ โอ้ย เล็บสวย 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 ดูดิ อืม เล็บสวย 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 อืม ว้าว
โอเค เข้าค่ะ
เอามือออก เอามือนู้นออก เอวิ่ง โอ้โห ดูดูดู
อืมเอากี่ชั้น
เอากี่ชั้น
น้ำชั้นค่ะ
ชั้นเดียวพอเนาะ
ชั้นเดียวพอแล้ว
มันหนาไปลูกแล้วมันมันออกยากเคลือบเลยนะ มันจะกินหน้าเล็บหนูเกินไป อ้าว พอพอหายไปไหน
ไม่กลัวมันดูดเหรอตรงนั้นน่ะ ที่เอามือยัดเข้าไปกลัวดูดไหม
ไม่
หือ
ไม่กลัว
จริงวะ
จริงๆอ่ะ
ว้าว อันนี้คือทำอะไรครับเนี่ย
อันนี้คือเคลือบแล้วค่ะทาซอง
โอ้ยเคลือบให้มันอยู่นานๆนั่นเหรอ หายแล้ว แล้วมันกัดนิ้วไหมอ่ะ
มันกัด
กัดไหม
มันกัด
โอ้แล้วถ้ากัดทำไงอ่ะ
น้องหมอ
ไปหาหมอ
หมอ
หาหมอหมอก็ต้องตัดนิ้วทิ้งนะ กลัวปะ
ไม่อ่ะ
ไม่กลัวเหรอ
อืม
อือหือ โอ้โหดูดิ ดูดิ ว้าว สวย โอ้แล้วอันนู้นออกยังอ่ะ
อืม
ออกเลยลูกอันนั้นออกเลยค่ะ
เอามือออกได้แล้ว เอามือออกได้แล้วครับ อย่าให้โดนอะไรนะ ว้าว วางนี่ เอามือวางนี่ ว้าว สวยเลย อันนี้เคลือบแล้ว เคลือบแล้วเดี๋ยวก็ต้องอบอีกปะ
อบค่ะ
เฮ้ย อบสุกแล้วก็กินได้เลยอะดิ กินได้เลยใช่ไหม
จะมันได้
กินไม่ได้เหรอ ทำไมอ่ะ
ปลอม
อ๋อ มันเป็นของปลอม กินไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
สวยสีนี้
แล้วทำไงถึงจะกินได้อะ
ปลอมอ่ะ
มันเป็นของปลอมกินไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
โอ้ดูดูดู ว้าว
ไม่เหนื่อยไหม
โอ้
โอเคเข้าค่ะ
เอาข้าวเฮ้ยโอ้ยเก่งเว้ยไม่กลัวเหรอ
โอเคร้อน ร้อนไหมร้อนไหม ร้อนเหรอ ร้อน
ร้อนไหมครับ
ไม่
อุ่นๆเหรอ
อืม
อันนี้ก็อีกนิ้วหนึ่งอีกข้างหนึ่งนะ โอ้ดูดิ ว้า
ไม่โดนอะไร
วสวยเชียว
ยังไม่เสร็จอีกเหรอคะมีคนรอคิวอยู่นะ
เฮ้ยพ่อโจรอคิวอีกอะ แซงคิวอะ
เฮ้ย
เฮ้ยเหมยแซงคิวนี่มา
ฮ่า
เพิ่งรู้ว่าแซงคิวเนี่ยจริงๆมันต้องเป็นของผู้ใหญ่ก่อนนะเนี่ยเด็กต้องปิดท้ายนะ
โอเค เข้าเลยลูกแห้งแล้วแหละ
เอามือออกโอเคอีกข้างหนึ่งย้ายเข้าไป โอ้โห
โบรัน
อ่า
คล่องคล่องใช่ แหมชอบจังเลยนะพวกเสริมความงามสวยๆนะชอบชอบ
แม่ไม่ได้ตั้งอันจ่ายได้หนึ่ง ร้อยเก้า
ชอบไหมคะ
ร้อยสิบ
เราคือแมนินอะ
น้ำสิบอ่ะ
อะไรนะ
แมนินเลย
อะไรนะ
ลิน
ลิง ใช่ไหมใช่ลิงไหม ทำไมอ่ะ นี่ถามที่พี่เขาทำอะไรเขาทาอะไรให้อ่ะ
อันนี้บำรุงค่ะ
โอ้ทาบำรุงเล็บเล็บสีเล็บจะได้อยู่กับเล็บนานๆจะได้ไม่ลอกใช่ไหม ใช่ไหมคะ
ใช่
รู้ได้ไงวะ
เสร็จแล้วค่ะ พอแล้ว
เสร็จแล้ว อือหือสวยเชียว
โดนอะไร
ไปยังไง
ฮะ
ไปยังไง
โอ้คราวนี้เขาก็จะใช้เล็บไม่ได้เลยทีเนี้ย จะทำอะไรก็ต้องระวังเล็บแล้วกลัวเล็บลอกเล็บเปื้อนนะ อือหือมีพี่เขาตัดเล็บให้นิดนึงด้วย ทีพ่อกับแม่ตัดให้แล้วโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ ทีนี้ไม่เห็นเจ็บอ่ะ
มันจะเลย
ก็ไม่เจ็บไงใช่ไหมล่ะ
ใช
ไม่เถอะ
่
เรื่องสวยนี่ขอให้บอกอะชอบเราอะ
อ่ะโอเค อ่ะอ่ะทำนี้สิ
เสร็จแล้วอ่ะโชว์ดูโชว์ดูสิโชว์ดู
ทำอย่างนี้สิ
โชว์ทำนิ้วทำนิ้วแต่ทำแบบพี่เขาสิ นี่สวยไหมคะ
อย่าเปื้อนมือ
โอเคขอดูนิ้วหน่อยที่สวยไหม โอเค
สวย ใส่เพชรอะ
สวยนะคะ อะไรนะ
ใส่เพชร
ใส่จะใส่เพชรด้วย <laughs> อ่ะขอบคุณค่าพี่เขาก่อนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ